เอาเดี๋ยวถือ ถ่ายคลิป ตามแล้วยังบักพริกกัน
ยังบ่แล้ว
เชฟกระทะเหล็ก เทื่อแรกครับ เอ้า คือเป็นสีนี่วะ
เซฟตี้หอมไหม
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเน่า เชฟกระทะไหม้แล้วนี่
มันขิวกันไหม มันหอม มันว่าหอมหัวใหญ่วะ นี่มันหอมแดงใหญ่เลย
ใส่ไปโลด
ขิว มันขิวกัน
น้องเสิร์ชเวลาขับน้ำยังฟุ้งออกจากข้างหลัง
เออ ถ่ายดี ถ่ายดี
ฮะ
น้ำยังแบบ อลังการ อลังการ มา ถ่ายไว้ แล้วเด้นี่ อันนี้ย่าง เดี๋ยวทานกัน กุ้งนะครับ โอ้ ลืมหั่น สดเลย ใครอยาก
ไปตำพริกต่อกัน
นี่ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยาก
มาเด้อ ขวัญเอ้ย
เหลือแต่น้ำราดลงไปก่อน